ก็สบายดีตอนเช้านะทุกคนเนะาะเดี๋ยวนี้ฮอกรากำลังสิหาเห็ดทุกคนหลังจากที่ว่าเราจุดให้ได้ประมาณ3-4มสีือเห็ดมันก็เริ่มสิออกนะอเนาะเดี๋ยวฮอกรีไปหาหน้ำกันว่าสิได้บอเพราะว่าเห็นขวายหาแล้วปกติประมาณ7วันมันสิออกเนะาะเดี๋ยวนี้หากระหาหกโอ้ทุกคนมีแล้ว เดืเห็เห็นบวกทุกคนเห็ดอันนี้โคตรแส่บเลยเด้เดี๋ยวให้ทุกคนได้เบิงจะๆเลยมันจะมีลักษณะคือเห็ดคอมนะทุกคนเดวเห็นบนี่คือลักษณะของมัน ็ดตัวนี้มันโคตรแซบเลยทุกคนเอาไปแกงม,มันสิเป็นลักษณะแบบเผ็ดหอมหอมเราจะไปหาต่อทุกคนเดี๋ยีกันหนึ่งเห็นบ่ แสบได้ทุกคนเห็ดอันนี้จุดไทยเนาะมืออื่นน่าจะออกลายคนนี้ทุกคนเพราะว่ามันยังบอชมือ แท่งโอ้เห็นอีกแล้วทุกคนป้าดอกนี้ไงโอ้สุดยอดสุดยอดไปดิอ่าครัเห็นปะสุดยอดเลย โคนงามเลยเก็บไปบดโดนดอกน้อยแกงแซ่บทุกคนทุกคนอันนี้งามอดอกนี้คนงามเลยโอ๊ย <c ười> นี่กระเมนโอ้โคตรงามเลยเห็นบอสโอ้มันบุฟกันโอ้มีบักลายๆนะ คือเฮ็ดเฮ็ดทานลักษณะมันจะแบบเฮ็ดหอมนะวังว่าคลิปนี้สิบุมีดราม่าเนาะว่าจุดป่าจุดให้จังสี่จังสั้นทำลายธรรมศาสตร์เพราะว่าเขาเลือกเกิดบุได้เนาะ เกิดมาเห็ดห้เห็ดหนาก็ต้องได้เห็ดใครที่เกิดมาลำรวยมีธุรก,กิจก็โชคดีไปส่วนใครที่เกิดมาแล้วบุีมยังกระเลห็ดห้เห็ดหนาอย่างสิล่ละทุกคนเพราะว่าเห็ดตัวนี้มันจะบอออกในแบบปลาทั่วไปเนาะมันจะออ,อกในเฉพพะบอบนที่เัาจุดเพราะนั้นหลังจากที่หัาจุดไดสี่ห้ามือมันจะออกไปทุกคน này khôn ngay lời Lắc xa nào mềm đẹp chưa hết hòm đây Hãy này cho kênh Ghiền Mì này Để không ที่ขาวๆนี่แม่นบิดเลยเป็นตัวเสพเป็นตัวเสพทุกคนเ้ากระเลือบบลูได้เนาะจะได้ที่ห้องตัดมันไปเอ้ยนี่แล้ววันนี้เป็นไงทุกคน นี chat, ่โคตรงามเลยเมื่อไหร่ทุกคนโ้ยโคตรฮอนเลย ออกมาแบบนี้นี่คือเห็ดแต่น,นี่มันยังน้อยคือมันจะมีลายๆอย่างให้เรากินทุกคนเขาซอกกินดิอันนี้ก็เป็นนอนอกูดเดอร์ตัวนี้ทุกคนมันจะมีลักษณะคือนอคมแต่ว่าตัวนี้มันจะหวานนอกบกคมอันนี้คือนอกูด แต่ว่าเขาสิบอเอาเนาะว่างเขามีลายละเ่อสิห้าเฮดต่ร์ดิเห็ดอิเออดเอ่อทุกคนเอ๊มีผู้สาวหาเห็ดน้ำเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิงผู้สาวได้เห็ดลายบอกทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวฮอสไปเบิรงเฮดน้ำผู้สาวทุกคนนาำมือ,อยังไ่ยังไงนโอ้ยสาวงามประจำหมู่บ้านเลยได้นี่ปั๊ดเออ do que ี่หลังจากที่เฮาหาได้ประมาณสักโมงหนึ่งทุกคนสำนี้มันสีดำๆเลยหนึง่งเดี๋ยวเวลาเราครัวเราจิไปล้างมันหยดเลยเด้ยวย សាតគ de េដែរធម្មជាតិនេះញ៉ាំមើលរាំងគាត់ស្គីតាំងគិន เป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนถ้าใครมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังใจในการ็ดคลิปต่อไปนะเด้อ